กรุงเทพเนี่ยเป็นเมืองหลวงใหม่ที่ก่อตั้งมา สองถึงสามร้อย ปี การที่เป็นเมืองหลวงเนี่ยไม่ใช่แค่เมืองหลวงเฉพาะชาติใดชาติหนึ่ง กรุงเทพเป็นหนึ่งในเมืองหลวงระดับโลก ซึ่งการที่เป็นเมืองหลวงระดับโลกเนี่ยก็ต้องมีวัฒนธรรมที่หลากหลาย ซึ่งก็จะเห็นได้ว่ากรุงเทพคือแหล่งรวมทั้งศาสนาและวัฒนธรรมเข้าด้วยกัน
นี่เป็นศิลปะกรีกโรมัน ชาวมุสลิมเองก็ได้หยิบยืมมาใช้
โบสถ์หลังนี้สร้างในสมัยรัชกาลที่ห้าในลักษณะที่เป็นฝรั่งเศสแท้ๆ
จากงานศิลปกรรมที่เริ่มมีความเป็นตะวันตกมากขึ้นเนี่ยกลายเป็นความงามแบบใหม่ทำให้เกิดสังคมยุคใหม่มีความทันสมัยมากขึ้น
คือนอกจากวัดราชบพิตรที่เราเห็นความกลมกลืนของวัฒนธรรมแล้วที่เป็นยุโรปและก็วัฒนธรรมไทยเนี่ยเราก็ยังมีมัสยิดหลวงโกชาอิฐายังมีโบสถ์กาลวาที่จะเห็นความกลมกลืนของวัฒนธรรมเหล่านี้อีกด้วย
ตอนนี้เราอยู่ที่วัดแม่พาลูกประคำหรือวัดกาลวานะครับ ความสำคัญของโบสถ์กาลวานะครับนอกจากจะเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวคาทอลิกในกรุงเทพแล้วเนี่ยมันยังเป็นสิ่งที่สะท้อนความหลากหลายทางวัฒนธรรมก็คือมีการอยู่ร่วมกันระหว่างกลุ่มของชาวจีนชาวไทยชาวโปรตุเกสริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาแห่งนี้แม้ว่าชาวโปรตุเกสเองจะค่อยๆลดบทบาทไปแต่วัฒนธรรมหรือศาสนาความเป็นคาทอลิกของเขาเองเนี่ยก็ถ่ายทอดลงมายังชุมชนชาวจีนซึ่งต่อมามีการผสมผสานกับบาทหลวงฝรั่งเศสซึ่งเอาอิทธิพลของโกธิกเข้ามามันมันสนุกตรงนี้แต่ว่าคนที่ออกแบบเนี่ยเป็นชาวอิตาเลียนนะครับคือโจอาคิมกราซีและเป็นอิตาเลียนที่เชื้อสายออสเตรียด้วยดังนั้นมันจึงมีความ mix กันและกันอยู่ในนี้ โบสถ์หลังเนี่ยครับสร้างในสมัยรัชกาลที่ห้าในปี สองสี่สามสี่ ที่เราเห็นว่าเป็นทรงโกธิกรีไววัลตรงกับยุคโรแมนติกของตะวันตก เราทราบดีว่าโกธิกแท้ๆเนี่ยเกิดขึ้นในสมัยพันปีที่แล้วแต่ว่ารัชกาลที่ห้าเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบปีที่แล้วเท่านั้นเองมันเกิดอะไรขึ้นก็คือชาวยุโรปในยุคนั้นเนี่ยต้องการที่จะโหยหาอดีตพวกเขามองว่าศิลปะโกธิกเนี่ยแสดงความศรัทธาอย่างลึกซึ้งศรัทธาอย่าง บริสุทธิ์ของชาวคริสต์ในยุคนั้น พวกเขาจึงเลือกที่จะฟื้นฟูศาสนาคริสต์อีกครั้งโดยเลือกสถาปัตยกรรมแบบโกธิกนำมาสร้างขึ้น ซึ่งอยู่บริเวณริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาที่เราเรียกว่าตลาดน้อยทุกวันนี้ และฐานะที่ดีขึ้นเรื่อยๆของชาวตลาดน้อยเนี่ยมันยังสะท้อนออกมาจากศิลปกรรม ศาสนภัณฑ์ต่างๆ จะเห็นว่ากระจกสีเหล่านี้ สร้างขึ้นมาอย่างพอเหมาะพอเจาะเป็นของสั่งทำสะท้อนความเป็นเมืองร้อนนะครับมีการเปิดช่องเปิดแม้ว่าจะเป็นช่องเปิดขนาดเล็กก็ตาม คือถ้าเกิดว่าเราไปสังเกตว่าหน้าต่างในฝรั่งเศสเนี่ยบางทีจะไม่มีช่องเปิดเลย เพราะว่าเนื่องจากความเป็นเมืองหนาวเนี่ยเขาไม่ต้องการให้ลมฝนหรือหิมะเนี่ยเข้ามา ดังนั้นกราซี่นะครับมีความตระหนักเกี่ยวกับอากาศร้อนในประเทศไทย เขาจึงซ่อนหน้าต่างขนาดเล็กเนี่ยฮะเอาไว้ใต้หน้าต่างกระจกสีด้วย ครับเราจะเห็นว่าในศตวรรษที่ สิบเก้า นะครับชาวสยามได้มีการนำสถาปัตยกรรมตะวันตกจำนวนมากมาปรับใช้กับศาสนสถานอื่นๆนอกจากศาสนาคริสต์ด้วย
อ๋อตอนนี้นะครับเราอยู่กันบริเวณถนนทรงวาดนะครับแล้วก็ด้านหลังของเราเนี่ยคือมัสยิดหลวงโกชัยสฮัก แน่นอนว่าสถาปัตยกรรมหรือศิลปกรรมที่ดีที่สุดของยุคเนี่ยก็ย่อมที่จะถูกนำมาสร้างอาคารที่สำคัญนะครับอย่างมัสยิดเองเนี่ยชาวมุสลิมก็ให้ความสำคัญเปรียบเสมือนบ้านของพระเจ้าด้วยฉะนั้นชาวมุสลิมเองเนี่ยก็เลือกสถาปัตยกรรมที่มีความสูงส่งสมกับฐานันดรศักดิ์ของศาสนสถานนำมาใช้ ในช่วงนั้นเนี่ยก็ตรงกับช่วงประมาณรัชกาลที่ห้าสร้างในสถาปัตยกรรมแบบนีโอปาลาเดียนนะครับซึ่งเป็นที่นิยมนะครับในช่วงเวลานั้นเขาจะสร้างอาคารจากมุกกลางยื่นออกไปมีปีกทั้งสองข้างเนี่ยมันจะมีความสมมาตรกันทุกส่วนเลยผังของมัสยิดภายในเนี่ยมันเป็นตัวทีนะครับด้านหน้าส่วนนี้นะครับเป็นมุกหน้าของมัสยิดซึ่งเราจะเห็นได้ว่ามีการสร้างเป็นเสาแบบดอริกศิลปะกรีกโรมันซึ่งนอกจากตัวมัสยิดหลวงกอชัยศักดิ์ซึ่งมีสถาปัตยกรรมแบบยุโรปแล้วเนี่ยเราก็ยังเห็น สถานที่อาคารศาสนสถานอื่นๆที่ได้หยิบยืมเอาศิลปะและก็สถาปัตยกรรมแบบยุโรปไปใช้ด้วยเช่นกัน
ข้างหลังผมตรงนี้คือวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามซึ่งเป็นพระอารามหลวงประจำรัชกาลที่ห้าซึ่งสร้างโดยพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าเองด้วย ความน่าสนใจและความสำคัญของวัดนี้คือเนื่องจากเป็นพระอารามหลวงเนี่ยมันจึงมีการผสมผสานเอางานที่เป็นงานสมัยใหม่เข้ามาร่วมอยู่ในวัดนี้ดังนั้นแม้ว่าเราจะเห็นตัวอาคารภายนอกดูเป็นอาคารแบบไทยประเพณีแต่ถ้าลองเข้าไปด้านในเราจะเห็นถึงงานประดับที่เป็นตะวันตกอย่างชัดเจน เพราะงั้นสิ่งที่เราจะเห็นจากงานศิลปกรรมที่เริ่มมีความเป็นตะวันตกมากขึ้นเนี่ยพอมันเอามารวมกันแล้วมันกลายเป็นความงามแบบใหม่ ที่มันไม่เคยมีมาก่อนทำให้ในยุคหนึ่งมันขาดการยอมรับจากคนทั่วๆไปแต่พอมันผ่านไปถึงยุคหนึ่งคนยอมรับได้มากขึ้นคนเปิดใจมากขึ้นก็รู้สึกเฮ้ยนี่เป็นของที่งามเป็นของที่สวยพิเศษ สำหรับอาคารเดอะตะวันตกที่จะสามารถดูได้อย่างชัดเจนในสุสานหลวงนะฮะก็จะมีวิหารน้อยของราชสกุลอาภากรแล้วก็อาคารสีขาวด้านหลังนี่เป็นของสายสกุลของเจ้าจอมมารดาแส ทางด้านโน้นจะเป็นของพระราชชายาเจ้าดารารัศมีที่เป็นพระราชธิดาของเจ้าเชียงใหม่ที่ลงมาพิเศษรัชกาลที่ห้าแล้วก็มาอยู่ที่กรุงเทพ แต่อีกสององค์ที่อยากจะดูคือเสาวภาประดิษฐานฝ้านี้คือสุขุมานฤมิตสังเกตชื่อของจองกันนะฮะแต่ที่น่าสนใจก็คือตัวอาคารเนี่ยมีความเป็นไทยแต่ว่าถ้าลองมองในรายละเอียดดีๆเนี่ยเราจะเห็นว่างานประดับของส่วนที่เป็นหน้าต่างมีการใช้กระจกแบบตะวันตกที่เป็นกระจกสีหรือที่เรามักจะเรียกว่าสเตนกลาสแล้วก็มีการประดับด้วยกระเบื้องโมเสกซึ่งทั้งสองอย่างเป็นถือเป็นนวัตกรรมอย่างใหม่ที่ มีการใช้งานอย่างมากในสมัยรัชกาลที่ห้าพบทั้งในวังแล้วก็ในวัดด้วย ราชบพิตรแห่งนี้จึงถือเป็นหลักฐานทางศิลปกรรมที่สำคัญที่แสดงถึงช่วงเวลาหนึ่งทางประวัติศาสตร์ที่คนยุโรปและคนต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาต่างที่มาต่างความเชื่อต่างวัฒนธรรมได้เข้ามาอยู่อาศัยในดินแดนแห่งนี้หล่อหลอมตัวเองกันเป็นส่วนหนึ่งของสังคมและทำให้เกิดสังคมยุคใหม่ที่มีความเป็นตะวันตกมีความทันสมัยมากขึ้นเปลี่ยนผ่านจากสยามเก่าสู่สยามใหม่และส่งต่อมาถึงประเทศไทยในปัจจุบันครับผม